แบงค์ลูกเขยของน้าค่อมชื่นชมภรรยาบอกพ่อไม่ต้องห่วงกับภาพที่เห็น วงการบันเทิงไทยสูญเสียนักแสดงตลกอาวุโสน้าค่อมชวนชื่นไปหลังจากติดเชื้อโควิด-19 จนกระทั่งอาการของน้าค่อมเริ่มทรุดลง เข้า ICU และทรุดลงเรื่อยๆ สุดท้ายยื้อไม่ไหวเสียชีวิตลงในวันที่ 30 เมษายน 64 ที่ผ่านมา เบื้องต้นครอบครัวได้นำอัฐิไปเก็บไว้ที่บ้านก่อน เพื่อรอภรรยาของน้าค่อมที่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจากโควิด-19 และรอให้ครอบครัวพร้อมทั้งหมด ก่อนจะมีการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับตลกชื่อดังอีกครั้ง โดยทางด้านแบงค์สามีของไอซ์ก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศเก็บอัฐิคุณพ่อกลับบ้าน พร้อมข้อความถึงภรรยาว่า ผู้หญิงที่เก่งที่สุดของผมตอนนี้ รู้ตลอดว่าแอบหนีไปร้องไห้ตามที่ต่างๆของบ้าน แต่ก็ดีใจที่เธอกลับมาเข้มแข็งได้ทุกๆวัน พ่อไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะ ลูกพ่อเก่งมากๆครับ เราจะผ่านเวลาที่ยากที่ลำบากนี้ไปได้ครับ ขอบคุณทุกคนที่รักพ่อค่อม และคอยให้กำลังใจครอบครัวเรานะครับ